ดีครับทุกคนมาแล้ว กล่องพัสดุมาใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox โยโย่ตัวนี้กัน หลายคนคงรู้แล้วว่าคืออะไร มันก็คือ Hyper Yoyo ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาเรา unbox กันดีกว่า ซองเล็กมากตอนแรกเราอ่ะ ว้าว นี่ดู ตอนแรกที่ผมเห็นซองในรูปอะรู้สึกว่าซองมันใหญ่มากเลยนะ อย่างซองเชือกเลยมาดู Hyper Yoyo ใครรู้จัก Hyper Yoyo บ้างครับ Hyper Yoyo เนี่ยน่าจะเป็น เอาจริงๆผมเกิดทันแต่ยังแบเบาะมากแทบไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าเท่าที่ศึกษามานะ ก็คือ Hyper Yoyo มันเป็นแบบเป็นแบรนด์โยโย่ยุคแรกๆเลย อย่างเอานี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู Hyper Yoyo Yomega มันก็จะมีแบบระบบแต่ก่อนอ่ะ มันจะมีเหมือนเป็นตัว cluster เหมือนเป็น ระบบดึงเชือกแบบ auto return คือพอลูกมันหมุนไปเนี่ยแล้วมันเบา มันก็จะ กลับขึ้นมือได้ทันทีเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในดีกว่าว่าอะไรยังไงบ้าง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเล่นสีชมพูรู้สึกว่ามันแต่จริงๆอ่ะผมสั่งสีม่วงไปนะ แต่สีชมพูเราไม่เห็นของจริงแล้วอ่ะมันจี๊ดจ๊าดดีอ่ะรู้สึกว่ามองเห็นชัดดีแล้วก็สวยมากเลย สีแบบหวานๆนะครับผมเป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงนี้ใครอยากได้ก็หลังไมค์มานะครับผมสั่งมาเผื่อหนึ่งลูกนะครับ บอกเลยว่าใครอยากได้ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ นอกจากลูกนี้นอกจากคุณไปหาสั่งเว็บต่างประเทศเอง แต่บอกเลยว่ามันหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยเว็บที่ขายเนี่ยมันหมดภายในแค่ครึ่งชั่วโมงเองเท่านั้นนะ ประมาณ 3-4 เว็บเลยนะน่าจะเหลือไม่กี่เว็บนะ แล้วก็ค่าส่งบอกเลยว่าจุกจุกค่าส่งประมาณอะโยโย่อะจริงๆอะราคารวมภาษีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะประมาณ ราคาเปิดตัวมันอะ400กว่าบาทเอง แต่รวมภาษีรวมอะไรประมาณเกือบ700ค่าส่งประมาณ800 600ถึง800 บาทรวมไปก็พันน่าจะจบที่1,400ไอ้ลูก Hyper Yoyo โง่ๆอันเนี้ย คืออยากได้มากเพราะว่ามันเป็นแบรนด์แบบว่าเรียกได้ว่าตำนานละกันของ Hyper Yoyo นะเป็นยุคแรกของโยโย่เลย แต่ว่าเขาทำมาออกแบบมาแบบใหม่ คล้ายๆกับพวก Nine Dragon นะใครรู้จักโยโย่ Factory Nine Dragon ที่ตัวฝา กับตัว body เนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันแล้วมีลูกปืนหมุนได้ คือเราสามารถจับตัวโยโย่ในขณะที่โยโย่หมุนอยู่ได้ คล้ายๆพวกระบบ half stack นั่นเอง อันนี้แพ็กเกจข้างในเขาแพ็กเกจไม่มีอะไรเลยแพ็กเกจโง่มากจริง บอกเลยว่าเนี่ยจริงๆอ่ะผมเสียดายนะ ในไทยไม่ยอมเอาเข้ามาขาย ก็เลยต้องสั่งเว็บนอกกันมาราคามันก็แบบแพงมาก คือถ้ามันปกติอ่ะพวกของ Hyper Yoyo เคยมาขายในไทยนะ ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ400-500กว่าบาทแต่พอนำเข้ามาจากต่างประเทศอ่ะก็นั่นแหละครับ700จบตรงนี้จบที่ประมาณ700-800ถ้าแบบหารอันนี้หารค่าส่งกันหลายคนแล้วนะ ถ้าคุณสั่งคนเดียวผมคิดว่าน่าจะประมาณเป็นพันกว่าบาท นอกจากคุณบินไปเอง มาดูนี่ หมุนได้เท่มากเลย อุ้ยถือว่าหมุนได้แบบนานมากเลยนะ แล้วเขาก็มีแบบตัว กันรอยอ่ะอุ้ยทำถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาดีนะ ดีมากๆเลยงานเนี้ยบงานดีมาก ดูข้างมีรอยตัดพลาสติกนิดหน่อยให้แบบความคลาสสิกคลาสสิกงานก็ไม่ได้แบบเรียกว่าเนี้ยบแบบไม่เห็นรอยตัดพลาสติกเลยมีรอยพลาสติกอยู่ครับแล้วก็ด้านนี้อ้าวด้านนี้คุณไม่ว่าไอ้เหี้ยเกือบหล่น เกือบหล่นเกือบหล่น ลูกมันดูหนักมากจากใน feeling ผมลูกดูหนักมากครับกี่กรัมไม่แน่ใจ ไม่มีข้อมูลอะไรมาให้เท่าไหร่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับอ่านไม่ออกเลยเชือกที่ให้มาเอ้ยดีนะเชือกที่เขาให้มาเนี่ยผมคิดว่าดูมันไม่เหมือน cotton เท่าไหร่แล้วอ่ะ มัน cotton หรือเปล่าแต่ว่ามันดูเหมือน poly ผสมกับ cotton หรือเปล่ามีความฟูนิดนึงก็คือไม่เหมือนเชือกสมัยก่อนที่เป็น cotton 100% เหลืองๆนะแต่นี่กลายเป็นสีขาวแล้วก็มีความหนามากขึ้นมีความฟูนะครับแล้วก็ ผมคิดว่ามันเหมือนผสมอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ poly 100เพราะมันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะไหนลองดึงดูซิผมจะมาดึงแกะตัวนี้ออกกันเลยกันนี่ ลอกซีลมันออกวับโอ้โห แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยตรงผิวตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นดูใกล้ๆมันมีร่องแบบคล้ายๆเหมือนร่อง finger spin นะให้เราเอานิ้ววางแบบนี้ได้มันเอาไว้ทำแบบนี้เอาทำให้ดู อ๋อเราต้องดึงเอาไว้อย่างนี้ แต่แล้วมันหมุนอยู่นะอันนี้ดีกว่า ข้างในเป็น star ผมเปิดข้างในให้ดูว้าว ในไทยที่เพิ่งเข้ามาบอกเลยว่า ไม่ถึง10ลูกอ่ะประมาณ8ลูกอยู่ในไทยแล้วตอนนี้นะถ้าใครยังไม่ได้สั่งล็อตเดียวกับผมนะนี่ข้างในก็ มีน็อต3ตัวเลย แล้วก็เป็นระบบ star ลูกปืนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเรียกว่าลูกปืนไซส์ A นะเหมือนของดันแคนเลยครับสมัยก่อนแล้วก็แกน น่าเกลียดมากเลย แกนหัวมันโฉเลยนะตันๆไม่ได้หนาหนาตันตันตันแล้วก็หนาหนาแกนตลกมากเลยแล้วก็มีเหมือน spacer หรือเปล่าไม่มี spacer นะ น่ารักมากเลยแกนเป็นแบบ จุดมากเลยอ่ะแกนจุดอ่ะ แกนตลกมากเลยอ่ะใครเห็นแล้วแบบ คิดดีไม่ได้เลยเห็นแกนแล้ว ไม่เชื่อใช่ไหมผมให้ดู อะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้ก็ดีนะโอเคมันก็ดูแข็งแรงดีอาจจะแบบทำเพื่อให้แบบแกนมันแข็งแรงมากแต่ว่า ตัวหัวเนี่ยผมว่ามันสั้นไปหน่อยอ่ะถ้าแบบเด็กๆอ่ะบางทีไม่รู้แบบ เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะเราบิดแรงไปดูขาดได้เลยนะก็คืออย่าบิดแรงนะเอาแค่พอดีพอโอเค นี่ ว้าวมันหมุนได้แบบนี้ เจ๋งว่ะผมเห็นเขาเล่นญี่ปุ่นเขาเล่นแบบสองมืออะไรอย่างเขาก็เล่นนะ ไปเรามาลอง test กันกว่าได้แล้ว คือเอาจริงๆนะผมไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่าพอมันเป็น Hyper-Yoyo กับพวกโยโย่รุ่นโบราณมันก็จะเป็นแบบแนวไปทางแบบ มาจากการ์ตูนมาจากของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นแนวแบบเล่นขำๆมากกว่าเรื่อง performance หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วก็ซื้อเพราะแบบกิมมิคของมันและความเท่ของมันแค่นั้นเองไว้สะสมแล้วก็เล่นถ้าแบบเอาไปเล่น <laughs> ปาก็รู้เลยคือมันเป็นโยโย่ที่แบบจริงๆไม่ได้สามารถแข่งขันได้ในขนาดนั้นเพราะว่า ด้วย performance ของมัน โอเค เสียงลูกปืนดังมากๆครับ ก็ถือว่าไม่ได้ตีนานมากแล้วก็ ปายากด้วยเพราะว่า เวลาเราจับอะมันเหมือนมันเป็นน้ำแข็งหรือไงมันลื่นอะมันดูลื่นตลอดเวลาเพราะว่าฝามันขยับตลอดเวลาครับมันทำให้เราปาได้แบบไม่ถนัดแล้วเชือกมันชอบหลุดออกจากมือแต่ ไอ้ข้อดีของเขาเนี่ยข้อดีที่เขาทำมาเนี่ยคือเอาไว้ทำแบบนี้ครับมันสำหรับเด็กที่ฝึกปาแล้วแบบทำไมฉันปาไม่ตรงสักทีหรือปาไม่ได้ทีกูดึงแม่งเลยนี่กูดึงแม่งเลย ปาไม่เป็นไม่เป็นไรเขาแบบสำหรับเด็กสมัยนี้ไม่ต้องฝึกครับ ดึงเหมือนเครื่องตัดหญ้าแนวเหมือนเครื่องตัดหญ้าแบบ อย่างเงี้ยนะดึงเหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยมันสนุกตรงนี้แหละอันนี้คือแบบข้อดีของมันนะครับสมมติว่าน้องๆอยากเล่นไม่ต้องปา คือดึงเครื่องตัดหญ้าเลยครับ ป๊าบอ้าวเฮ้ยไม่ได้ว่า <laughs> มันแบบแปลกดีนะ อย่าไปปาครับเขาต้องใช้แบบเขาปึ๊บนี่เราก็เล่นท่าครับเป็นไกวเป ท่าก็จะเป็นท่าเบสิกเอาล้มแล้ว จริงๆมันไม่ได้ดีขนาดนั้น อุ้ยแล้วก็แกนหมุนแล้วด้วย ก็เล่นเอาขำๆสนุกสนุกมันจะมีท่า นี้ ยังไงนะ เฮ้ยทำไงวะ เดี๋ยว นี่ ยากเคยยากอยู่นะท่า DNA นี่คือท่ายุคของเด็กสมัยใหม่ครับท่า DNA มันก็เล่นสนุกดีนะแปลกแปลกดีถ้าเราปาด้านนี้มันก็จะ เชือกคลายแต่บอกเลยว่า เนี่ยเล่นมาผมเริ่มหงุดหงิดแล้ว <laughs> มันเหมือนจะหลุดมือตลอดเวลา นี่คือท่าเด็กสมัยใหม่ DNA แค่นี้แหละแล้วเชือกมันก็จะพังครับเชือกมันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องปาหรือว่ารอให้เชือกมันหมุนกลับเข้าไปใหม่เพราะมันเป็นท่าที่มันแบบทำให้เกลียวเชือกของเราเนี่ยคลายหรือว่าแน่นเกินไป ส่วนการพันเนี่ยจากที่ได้ลองนะพันแบบนี้ไม่เข้าเหมือนกันต้องพันแบบนี้นะเอานิ้วขั้น เฮ้ยเราลืมไปแล้วต้องเล่นแบบนี้ ตา โว้ A N D D N A เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเมื่อกี้ใหม่ เฮ้ยมันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะมันไม่ได้ง่ายนะ มาดูท่า string trick บ้างดีกว่าผมจะเล่นได้ไหม อย่างเงี้ยมา เนี่ยปาแล้วหลุดมืออ่ะอันนี้คือข้อเสียที่ผมเจอเลยนะคือมันจับไม่ถนัดมือเลยเว้ยเป็นโยที่แบบเล็ก เต็มมือพอดีเลยนะแต่จับไม่ถนัดมือเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันลื่นตลอดเวลาแล้วพอมันลื่นเนี่ยมันหมุนเชือกมันก็ออกมาแบบนี้มันทำให้เราเหมือนปลาวืดอ่ะ เหมือนเชือกมันรูดอ่ะ feel นั้นเลยนี่คือเล่นแล้วแบบ ปายากมาก ได้ feel ขำๆสนุกสนุก คลาสสิกคลาสสิก ยากอยู่อันนี้แบบ ท่าก็จะเป็นแนวนี้หน่อยอะไรท่าโอซาคู feel มันเหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยว่ะ forward hard ได้อยู่ Around the world Shoot the ว้า shoot the moon shoot the moon จังหวะยากมากครับ ยากยากอาจจะต้องฝึกเพิ่มเพราะว่ามันมีความรูดอยู่นิดนึงมันไม่ได้แบบ ดึงเหมือนพวกแบบพวกลูก 2A อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ผมคิดท่าไม่ออกแล้วว่าจะเล่นอะไรเห็นเขาเล่นกันแบบ อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยสนุกตรงไหนวะ โอ้ย คือเอาจริงๆตามความคิดผมนะมันก็แปลกดีแต่แบบเหมือนทำให้คนแม่งโง่ลงไงไม่รู้ ทำอะไรวะเนี่ย อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ผมเห็นนะเขาเล่นกันแค่นี้เอาจริงๆแล้วก็มีแบบเล่นสองมือก็มีนะญี่ปุ่นบางคนเล่นแบบแปลกๆเก่งๆเลยก็มีนะ โอเคถือว่าเป็นลูกที่ เล่นสนุกแล้วกันเล่นสนุกแปลกดีให้ feeling แบบคลาสสิกเก่าๆแต่มารวมกับแบบอะไรที่มันใหม่ๆซึ่งบอกเลยว่า เหมาะกับการสะสมใครเป็นแบบแฟนแบบ Hyper-Yoyo สมัยก่อนก็ควรมีเก็บไว้ติดไว้เพราะว่างานเขาก็ดูดีสวยเลยนะแต่ก็เรื่องสำหรับการใช้งาน สำหรับน้องๆที่แบบซื้อแบบว่ากะว่าเล่นเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันอาจจะเล่นอะไรแบบนั้นไม่ได้แต่ว่ามัน ทำอะไรแบบนี้ได้ก็คือ เนี่ยจับ จับแล้วก็ปาอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวก DNA ถ้ามันอาจจะมีอีกแต่ว่าผมยังคิดไม่ออก มันก็จะเป็นท่าแบบที่เราเล่นอะไรทั่วไปแบบนี้ แต่ด้วย performance ของมัน เสียงดังไหมด้วย performance ของมันก็มันเหมือนเป็นแบบยุคเก่ายุคใหม่มาผสมกันนะ มันก็แปลกดีเอาใจแบบคนยุคก่อนผมเนี่ยที่เล่นพวก Hyper-Yoyo เนี่ย ก็ถือว่าดี ผมให้ประมาณ 7 เต็ม 10 ให้แบบความคลาสสิกความที่มันแบบมันน่าซื้อกิมมิคของมัน แต่เรื่อง performance ก็ต้องทำใจอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าหวังว่าแบบโยโย่ลูกนี้จะแบบเจ๋งแบบว้าวเล่นดีมากๆ อาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นลูกหนึ่งที่เรียกว่าเล่นสนุกแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้าใครสนใจก็ ลองทักมาได้ผมมีอยู่ลูกนึง ก็แบ่งเอาไปเล่นได้นะครับผมสนใจก็ถามที่ร้าน BH SPIN ได้นะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดี มาฝากไปกับท่านี้ DNA ดีว้าว